สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พีเคยังอยู่ที่ทะเลสาบนะคะ น้ำแข็งนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินมาดูทางอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นชายหาดนะคะ ที่เรียกว่าชายหาดเพราะว่าแถบอีกด้านที่กำลังจะเดินไปเนี่ยจะเป็นเป็นหาดทรายนะคะ ที่เขาจำลองขึ้นมาติดกับทะเลสาบนะคะ ก็ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะเหมือนทะเลเลยนะคะ แต่เพียงแต่เราลงไปเล่นในทะเลไม่ได้นะคะ ต้องข้ามเกาะไปนะคะ ถึงจะเป็นชายหาดที่สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ก็ที่เห็นนี้จะเป็น ซี เอ็น Tower นะคะ เดี๋ยวพี่เคจะทำคลิปแยกต่างหากให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของโตรอนโตของเมืองแคนาดานะคะ ก็แถบที่เราเดินไปก่อนหน้านั้นจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เราเดินข้ามมาอีกฝั่งนึงแล้วนะคะ ก็ยังเป็นหิมะปกคลุมทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะ ก็แถบนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชายหาดเห็นไหมคะ ชายหาดตรงนี้จริงๆจะเป็นหาดทรายทั้งหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นชายหาดสีขาวนะคะ ก็คือมีหิมะปกคลุมทั่วเลยนะคะ
Mm-hmm.
ก็จะเป็นบรรยากาศที่แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่า ชายหาดสีขาวนะคะ
Four o'clock. What time is it?
ใครจะอยากมาอาบแดดอาบลมตอนนี้ก็
Three?
<laughs> ไม่มีแดดนะคะ มีแต่หิมะปกคลุมนะคะ แต่ก็ถ้าไม่หนาวมากอะไรเงี้ย วันที่ไม่หนาวมากก็จะมีคนมายังมานั่งเล่นมาดื่มอะไรกันตามชายหาดเนี่ยนะคะ แต่ว่าบอกอย่างหนึ่งคือว่าที่เมืองที่แคนาดาที่โตรอนโตที่พีเคอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ สามารถ
It's still there.
เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า ไวน์หรือเบียร์หรืออะไรนะคะ
It's still there.
มานั่งดื่มข้างนอกได้นะคะ ก็เป็นกฎหมายนะคะ ก็ไม่สามารถดื่มนอกสถานที่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเขา ก็จะจะยึดเลยนะคะก็จะ
Yeah, see, the water is still like it's cracking.
ทำประวัติด้วยนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็เอามาดื่มกันก็คือเหมือนแอบแอบดื่มอะค่ะ ก็อยู่ในขวดอยู่ในกระป๋องอะไรที่มันไม่รู้ว่าน้ำข้างในเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีนะคะ ก็ในส่วนของทะเลสาบนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็ยังเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ที่พีเคมาวันนี้มันจะมีผู้ชายสองคนนะคะ ยังเดินกันอยู่ตรงกลางทะเลสาบตรงนู้นยังมีคนลงไปเดินนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือน้ำเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งซะทั้งหมดเลยนะคะ ก็ยังมีส่วนที่มันเป็นน้ำอยู่ มันซึ่งค่อนข้างอันตรายเขาถึงจะติดป้ายไว้ว่าห้ามลงไปเดินเล่นนะคะ
No more salad.
เพราะว่า มันเอ่อมันไม่ได้เป็นน้ำแข็งทั้งหมดนะคะ แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างลึกนะคะ ก็ยังมีรอยแตกรอยอะไร
But over there, that side is still not frozen on
คือดูแล้วอาจจะเป็นน้ำ แข็งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าความหนาของน้ำแข็งอะไรเงี้ย
other side.
บางจุดก็ยังไม่ได้หนามากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ไม่สมควรลงไปเล่น เขาก็ห้ามลงไปนะคะ แต่ก็ยังมีคนแอบเดินลงไปนะคะ มันจะมีบางจุดแถบอีกด้านหนึ่งที่พี่เคเคยถ่ายไว้คลิปก่อนหน้านู้นนะคะ น้ำแข็งอาจจะหนานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คนก็ลงไปเดินได้อะไรเงี้ย
What?
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนเดินแล้วตั้งแต่มีเจ้าหน้าที่ลงไป
From where?
ตำรวจเขาลงไปห้ามอะไรเงี้ยนะคะ
Oh,
ก็ สั่งขึ้นหมดเลย
yes, to air from airport to the
แต่มีวันนี้ที่พี่เคมามีผู้ชายสองคนเดินลงไปตั้งแต่เช้าละ ยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกเย็นแล้วก็อากาศมันเริ่มเย็นขึ้นแล้ว
Mm-hmm.
ฝั่งนู้นเลยนะคะไกลๆมันจะเป็นสนามบินนะคะ ใกล้ๆสนามบินด้วยนะคะ
อ๋อ
สนามบินที่เขาจอดมีเครื่องบินจอดเป็นสนามบินเครื่องบินภายในนะคะ บินภายใน มันจะมีอุโมงค์ใต้ใต้น้ำนะคะ อุโมงค์ทำเป็นอุโมงค์ไว้สำหรับคนเดินข้ามไปนะคะ
Summer is true
ถ้าเราจะไปสนามบินก็คือเดินลอดอุโมงค์ใต้น้ำเนี่ยค่ะก็จะเป็นหาดทรายทั้งหมดเลยนะคะ
When it's summer. Oh.
หาดทรายสีขาวนะคะ ในหน้า summer ช่วง summer นี่ก็จะมีคนมานั่งเล่นกันเยอะเลยนะคะ family แล้วก็มีคนมานั่งเล่นอาบแดด นอนอาบแดดกันตรงนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นชายหาดสีขาว ทั้งหมดนะคะ
Yeah, but if you look this side is no more
ก็ สวยดีนะคะพี่เคว่ามันก็ตัดกับสี
any condominium block.
เก้าอี้อะไรเงี้ย <laughs> มันก็ดูแปลกตาดีแล้ว
But if uh, the back of the condominium, you get chance that
ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
you
ก็สำหรับชีวิต
Mm,
คนที่อยู่ประเทศที่มี winter หน้าหนาวก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นพีเคถ่ายคลิปที่มันเป็นหิมะค่อนข้างเยอะเพราะว่าพีเคก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เพราะว่าหิมะก็ตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็ถ่ายเอาสถานที่ใกล้ๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะที่ไม่ไม่ไกลจากบ้านมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งนะคะหวังว่าคงยังไม่เบื่อกันนะคะ
Oh, he fall. He fell.
ก็ตลอดเดือนนี้ก็พีเคก็จะพยายามทำคลิป
Look at jump
ทะเลสาบอันนี้นะคะ ในมุมต่างๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เห็นไหมคะทะเล
Swim. Oh,
ทะเลสาบน้ำมันก็ยังจะมีรอยแตกอยู่นะ
statue
อันนี้ก็จะเป็นนางแบบนะ
up there.
ขึ้นไปอยู่ด้านบน
Ah,
เป็นนางแบบ
good weather up there.
หน้าหนาวก็จะมีนกเอ่อ
Queen,
ไม่ต้องหน้าหนาวหน้าร้อนก็มีนะคะนกพันธุ์นี้เยอะมากเลยนะคะ
Gaga Queen. <laughs> Look,
มีนกพันธุ์นี้พี่เคไม่แน่ใจชื่ออะไร
Gaga machine.
แล้วก็มีนกพิราบก็เยอะนะคะ แต่นกพิราบจะไม่ค่อยเห็นแถวนี้เท่าไหร่
Hmm?
จะจะน่าจะอยู่โซนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
Oh,
มีปลาด้วยนะคะ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกไว้นะคะ
Asian cat.
ว่ามีปลาอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
This is a color fish.
ที่เขาพบ นะคะ
Black cat,
แต่พี่เคก็ ไม่แน่ใจนะคะว่ามันมันปลาอะไรอะภาษาไทยเราไม่แน่ใจอะค่ะ
silver cat, big head.
มีชื่อปลาภาษา อังกฤษ อยู่
Yeah, because in the lake.
อาจจะเป็นปลาเอเชียนะคะ เป็นปลาที่สามารถอยู่ในทะเลสาบได้นะคะคือปลา
I don't know the name is Thai name, but I think it's the one that they,
น้ำ ไม่ใช่น้ำเค็มอะค่ะปลาน้ำจืดอะไรเงี้ยค่ะ ก็มี เจอที่เนี่ยนะคะ
what is that grass car curry cat crab
summer ที่แล้ว ที่พี่เคมาเดินก็มีคนมาตกปลา สามารถ ตกปลาได้นะคะที่เนี่ย
glass cat. I think it's like a ปลาตะเพียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ว่าคนที่จะตกปลาเนี่ยจะต้องมี license ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเบ็ดมาแล้วมาตกเลย
ปลาอะไรก็ไม่รู้ต้องไป search ดู
คนที่จะตกปลาจะต้องไปทำ license ทำทำใบทำใบตกปลาค่ะ เหมือนแบบว่าเออเรามีใบรับรองการตกปลาอะไรเงี้ยเราก็ตกได้
เนี่ยลงไปเดินดูเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นน้ำแข็ง It it's not frozen all of that, you see.
ก็ เนี่ยค่ะ นะคะ
Maybe other side maybe it's more frozen, but this side
เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ เป็นน้ำ แข็งทั้งหมดเลย แล้วก็มีรอยแตกรอยอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีใครกล้าลงไปเดินหรอกเพราะว่า
yeah.
น้ำมันยังไม่ น้ำมันยังไม่ยังเป็นยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งทั้งหมดอะนะคะ วันที่พี่เคมาเนี่ยพี่เคยังมาเดินได้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยหนาวมาก แต่ก่อนหน้านี้ก็มีหิมะตกสองสามวันแล้วนะคะ มองไปไกลๆก็เป็นสนามบินนะสนามบินในในประเทศนะคะ สนามบินตรงนี้เนี่ยเครื่องบินขึ้นลงตลอดเลยนะคะ เวลาเครื่องบินขึ้นลงเขาก็จะ อ่า พอดีพีเคไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็สวยดีนะคะ แล้วเรามานั่งสบายๆ relax อะไรเงี้ยนะคะ ริมทะเลสาบ
Oh,
ก็
at home.
สบาย ใจดีนะคะ
Taxi home.
มองทะเลมองความสวยงามของธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อต้องหาอะไรนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ก็มาเดินพักผ่อนเดิน relax นะคะ ออกกำลังกายบ้าง สูดอากาศบ้างอะไรค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ก็ความสวยงามก็แปลกตาดีนะคะ พี่เคว่า เป็นรอยแตกรอยอะไรสวยดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยพระ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เริ่มไม่มีแดดแล้ว มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาทะเลสาบที่นี่กว้างมากเลยค่ะ กว้างเหมือน เหมือนทะเลเลยค่ะ มันจะไม่เหมือนทะเลสาบ มันจะเหมือนทะเลมากกว่า เพราะว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ
Maybe on that side is the ice is more harder.
กว้าง มากๆเลย
Yeah, that's why they walk.
อืมก็ไม่มีเรือนะคะ ไม่มีเรือวิ่งแล้ว เพราะมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว สำหรับคนที่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็น island เป็นเกาะนะคะ เขาเรียกว่า Central Island ฝั่ง
But yeah, if something happen,
นู้นนะคะ เขาก็จะ มีเหมือนคล้ายๆเจ็ตสกีอะไรของ
it's your responsibility.
เขานะคะถ้าเกิดว่ามันหนาว
They already tell you not to go down.
จัดๆเขาก็จะมีเส้นทางของเขาที่ ที่จะข้ามฝั่งมานะคะ
Something happen.
มีคนอยู่ฝั่งนู้น นะคะมีมี
Oh, what that boat, darling?
มีบ้านคนมีอะไร
That one.
แต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยนะคะ สวยดีนะคะ สวยแปลกตาดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็พาให้ดูชมความสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมีได้ยินพีเคคุยกับภาษาอังกฤษบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ภาษาอังกฤษก็งูๆปลาๆนะคะ พอได้นะคะ พอดีพีเคเดิน
Mm.
ออกมาเดินเล่นกับแฟนนะคะ อืม เห็นไหมคะ มันยังเป็น มันยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งทั้งหมดนะคะ
Mm-hmm.
ทะเลสาบ มันก็สวยดีอะค่ะ แปลกตาดี น้ำเย็นมากเลยนะคะ ถ้าใครตกลงไปนี่ กระโดดลงไปแบบ อยากจะลองกระโดดลงไปเล่นน้ำ อยากลองดูความเย็นนี่คือ แข็งนะคะ เขาก็ห้ามลงด้วยนะคะ เขาติดป้ายไว้ว่าห้ามลง
Yeah, summer นะ On the summer they do yoga exercise. No swimming. <laughs> No swimming.
Oh, they walk back like darling. They walk back.
แล้วก็พีเคเดินมาสุดทางชายหาดแล้วนะคะ อ่า เส้นทางเดินตลอดแนวของ ทะเลสาบเนี่ยค่อน
We didn't stay a long time already.
ข้างยาวมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างไกลแล้วก็มีหลาย จุดเลยค่ะ
The sun down
มีหลายจุดเลยเพราะว่าทะเลสาบมันกว้างนะคะ ก็จะมีหลายจุดให้ทำให้
No,
เอ่อ มี ทางเดินให้กับ
when it's no sun, it's getting cool.
คนที่อยู่แถวนั้นหรือว่าได้ออกมาเดินพักผ่อนริมทะเลสาบอะไรเงี้ยค่ะ
With the wind too.
จะมีทางเดินตลอดแนวเลยนะคะ แล้วแต่จุดนะคะ
Mm-hmm.
มันจะเป็นจุด เอ่อ สำหรับให้คนได้ออกมาเดินเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็ พี เค ก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของธรรมชาติอีกวันหนึ่งนะคะ
Beautiful. No?
ต้อนรับ อ่า สำหรับเดือนแห่งความรักนะคะ
Like the kids not gonna the kid is not gonna enjoy we walk <laughs> like this because they're like, what?
หวังว่า เพื่อนๆทุกคนคงจะชอบแล้วก็มีความสุขกับคลิปนี้ นะคะ ก็ ไว้อ่ายังไงเดี๋ยวพี
So boring.
เคจะทำคลิปลงมาให้
Like,
ดูอีกเรื่อยๆนะคะ
why you go there? It's boring.
ก็อยาก ให้มีความสุขในการรับชมนะคะ
What they have? Nothing.
แล้วก็ถ้า เกิด พีเคพูด
When they're at our age, they'll enjoy things,
ผิดพลาดอะไรไป ก็ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
boring things like this more.
ก็อยากอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ พี เค ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. See you later. Bye.